เริ่มต้นกันที่เครื่องกรองน้ำ Stiebel Eltron รุ่น Fountain 7S แบรนด์คุณภาพที่ได้รับการไว้วางใจมาอย่างยาวนาน ใช้ระบบกรองแบบ UF สามารถกรองได้ 7 ขั้นตอนในไส้กรองเดียว โดยจะผ่านไส้กรองหยาบ 5 ไมครอน เพื่อกำจัดสนิมและตะกอนออกจากน้ำ ก่อนจะนำไปผ่านไส้กรอง Activate Carbon เพื่อขจัดคลอรีนและกลิ่นเหม็น ตามมาด้วยการเพิ่มแร่ธาตุและไอออนประจุลบลงในน้ำเพื่อเพิ่มรสชาติให้ดียิ่งขึ้น และผ่านขั้นตอนการกรองสำคัญคือใช้ไส้กรองแบบ UF ขนาด 0.01 ไมครอนในการขจัดแบคทีเรียทำให้คุณได้น้ำสะอาดบริสุทธิ์และรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นมาดื่มค่ะ สำหรับบ้านไหนที่ไม่ต้องการเจาะผนังสำหรับแขวนเครื่องกรองน้ำ การเลือกใช้เครื่องกรองน้ำแบบตั้งโต๊ะจะช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณติดตั้งเครื่องกรองน้ำได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือในบ้านโดยรุ่นนี้มีจุดเด่นคือมีระบบการกรองที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง สามารถกำจัดกลิ่นสีและสารคลอรีนได้ นอกจากนี้ยังมีไส้กรอง 2 โหมดทั้งโหมดกรองน้ำบริสุทธิ์สำหรับล้างผักผลไม้ และโหมดกรองน้ำดื่มที่จะช่วยกำจัดแบคทีเรียไวรัสและโลหะหนักได้มากถึง 99% คุณจึงมั่นใจได้ว่าน้ำที่กรองออกมาสะอาดและใช้งานได้อย่างปลอดภัยค่ะ อีกหนึ่งยี่ห้อเครื่องกรองน้ำที่ใครๆก็ต่างเลือกใช้คงหนีไม่พ้นแอมเวย์อย่างแน่นอน เพราะได้รวมเทคโนโลยีการกรองที่มีประสิทธิภาพสูงสุดไว้ในหนึ่งเดียว ได้รับการการันตีมาตรฐานจากสถาบันที่น่าเชื่อถืออย่าง NSF และ WAQ อีกด้วย ประกอบด้วยหลอดกรองระบบ UV ที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสปนเปื้อนในน้ำได้สูงสุดถึง 99.99% และใช้ไส้กรองคาร์บอนกัมมันช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและสารเคมีอีกขั้น ทำให้ได้น้ำสะอาดแต่ยังคงแร่ธาตุที่มีประโยชน์ไว้ นอกจากนี้ยังมีระบบ smart chip แจ้งเตือนเมื่อถึงกำหนดเปลี่ยนไส้กรองหรือพบปัญหาผิดปกติอีกด้วย เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากเลยค่ะ เครื่องกรองน้ำ Xiaomi แบรนด์ดังจากจีนรุ่นนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะช่วยปรับคุณภาพน้ำของคุณให้ดีขึ้นด้วยระบบกรอง 4 ขั้นตอน เนื่องจากใช้ไส้กรองที่มีความละเอียดสูง กรองสิ่งสกปรกและสารเคมีปะปนในน้ำ เช่นคลอรินสีและกลิ่นและปรับสภาพน้ำให้ดีขึ้นด้วยไส้กรองที่ลดความกระด้าง ช่วยให้ได้น้ำที่บริสุทธิ์พร้อมดื่ม ตัวไส้กรองสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย นอกจากนี้ยังได้รับรองคุณภาพตามมาตรฐาน NSF ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถสั่งการใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้งานสะดวกมากเลยค่ะ หากคุณไม่ต้องการติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้ยุ่งยากแล้วละก็ เราขอแนะนำให้คุณเลือกเครื่องกรองน้ำ 3M แบบตั้งโต๊ะรุ่นนี้เลยค่ะด้วยคุณสมบัติของไส้กรองที่มีความสามารถในการดักจับตะกอนที่มีขนาดเล็ก 0.5 ไมครอนได้ดีทำให้ขจัดกลิ่นคลอรีนสิ่งปนเปื้อน และเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุให้ท้องร่วงท้องเสียได้ถึง 99.9% นอกจากนี้ยังมีดีไซน์สวยงามขนาดกระทัดรัดไม่กินพื้นที่ติดตั้งเองได้ไม่ยุ่งยากหากไส้กรองหมดอายุก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายเพราะมีวาล์วในหัวเครื่องทำให้บิดแล้วเปลี่ยนได้ทันทีนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพในการกรองเชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกได้เป็นอย่างดี เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เพียวรุ่นนี้เลยค่ะเพราะว่ามีแทงทั้งหมดจำนวน 3 แทงมีขั้นตอนในการกรองน้ำมากถึง 4 ขั้นตอนได้แก่ไมโครฟิลเตอร์ไส้กรองที่มีความละเอียด 0.3 ไมครอน Ion Exchange Resin Filter ช่วยลดหินปูนและตะกรัน Activate Carbon Block กำจัดกลิ่นสีสารก่อมะเร็งและไมโครแบนสารลิขสิทธิ์เฉพาะจากแบรนด์ที่มีส่วนช่วยในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียค่ะ Mitsubishi Cleansui ถือเป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำที่ขายดีและที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในญี่ปุ่น รุ่นนี้เป็นแบบที่ติดตั้งเข้ากับหัวก๊อกน้ำที่บ้านได้โดยตรง ใช้ระบบเยื่อเมมเบรนมาดักจับสารอินทรีย์สารเคมีแบคทีเรียต่างๆในระดับอนุภาค 0.1 ไมครอน โครงสร้างของเยื่อผ่านการออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับตาข่าย ยากต่อการอุดตันผสานระบบการทำงาน Activate Carbon เพื่อเสริมการกรองน้ำให้สะอาดยิ่งขึ้น หน้าจอเป็น LCD บอกสถานะการทำงานอย่างชัดเจน มีแจ้งเตือนเมื่อต้องเปลี่ยนไส้กรอง ส่วนวิธีใช้ก็ไม่ยุ่งยากเพียงแค่หมุนก๊อกก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ เมื่อพูดถึงแบรนด์ Philips คงมีน้อยคนที่จะไม่รู้จักยี่ห้อนี้ เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่ทำการผลิตและวางจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพหลายชนิด รวมไปถึงเครื่องกรองน้ำด้วย ซึ่งรุ่นนี้เป็นเครื่องกรองน้ำชนิดติดตั้งโดยตรงกับก๊อกน้ำ มีไส้กรองจำนวน 4 ชั้นกรองได้ละเอียดขนาด 0.1 ไมครอนด้วยแผ่นกรอง X-Guard Ultra ที่มีคุณสมบัติเด่นด้านการกำจัดสิ่งสกปรกได้สูงสุดถึง 99% ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีตกค้างเช่นคลอรีนไมโครพลาสติกรวมถึงแบคทีเรียเชื้อโรคหรือคราบหินปูนส่งผลให้น้ำที่คุณจะนำมาดื่มมีความใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เครื่องกรองน้ำจากแบรนด์มาซึมะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจุดเด่นอยู่ที่วัสดุที่ใช้ในการผลิตนั้นทำมาจากพลาสติก HPDE ทำให้ตัวแทงนั้นมีโอกาสในการเกิดสนิมได้น้อยมากและทนต่อแรงดันน้ำได้มากสุดถึง 70 ไซ อีกทั้งยังมีกระบวนการกรองน้ำทั้งหมด 5 ขั้นตอนโดยสามารถกรองเชื้อโรคและสิ่งปนเปื้อนได้ที่ความละเอียด 0.3 ไมครอนจึงช่วยดูดกลิ่นกรองสีและคลอรีนที่ปนเปื้อนมากับน้ำได้เป็นอย่างดี โดยรุ่นนี้มีอัตราการไหล 140 ลิตรต่อชั่วโมงสามารถติดตั้งได้ง่ายๆด้วยตนเองหรือจะให้ช่างผู้เชี่ยวชาญของทางแบรนด์เข้ามาช่วยติดก็ได้ค่ะ หากคุณเป็นผู้ใช้งานที่ไม่ชอบการติดตั้งเครื่องกรองน้ำที่ยุ่งยาก สามารถติดตั้งได้ง่ายรวมไปถึงวิธีการใช้งานที่ไม่ซับซ้อน เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ฟิลเทครุ่นนี้เลยค่ะเนื่องจากเป็นเครื่องกรองน้ำชนิดติดตั้งโดยตรงกับก๊อกน้ำ มีขนาดที่เล็กกระทัดรัดจึงเหมาะสมสำหรับผู้ที่มีพื้นที่ใช้สอยอย่างจำกัดมากเลยค่ะ แถมไส้กรองยังผลิตจากวัสดุคุณภาพดี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเซรามิกที่สำคัญยังสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆด้วยตนเองอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด